สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน mod เอ่ อรวม
Getting freaky on a Friday night yet.
รวมคู่จิตเลยแต่ว่า mod ได้อยู่ใน mod ด้วยกันนะครับโอเคเราเล่นกันเลยนะครับผม ก็ผมจะทิ้งลิงก์คนทำไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม ไม่มีอะไรมากมายนะกดข้ามไป ข้ามไปนะครับ ทำโดยคุณ Tae Yai นะครับผม
Getting freaky on a Friday night yet.
ได้ ผมไม่ได้ทำไม่ได้ story นะครับ อาจจะโหลดช้านิดนึงนะครับ อาจจะโหลดช้านิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับทุกผู้ชมนะ ใช้ไมค์อะไรไม่รู้เดี๋ยวมันแบบเสียงเสียงมันถ้าเป็นบางทีผมพูดเสียงดังมันเสียงมันก็จะแตกเลยนะครับผมนะ คือตอนนี้ก็เสียงเต็มทั้งเสียงแตกไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรอะไรนะครับผม ขอแป๊บนึงนะครับผมนะ ครับผม ขอแป๊บนึงนะครับ เมื่อไหร่จะมาเอ่ยเมื่อไหร่จะมาเอ่ย ผมจะตัดออกแล้วกันนะครับผม หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแหละอืม เมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้นะครับ
Three, two, one, go!
มาแล้ว ไม่ครับ เป็นตายโมนิก้านะครับ นี่ครับ ก็เพลงสั้นๆนะครับแต่เพลงต่อไปก็เป็นเพลงแบบที่ ทุกคนต้องรู้จักแล้วก็ชอบไปเลยนะครับผมนะ พูดอะไรไม่รู้แหละเออพูดอะไรก็ว่าไปหมดแล้ว ครับผมนะ ครับผมเมื่อไหร่มันจะมาครับเนี่ย
Three, two, one,
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
go!
ถูกครับ ภาพบักครับท่านผู้ชมนะ เออ ก็เป็นภาพบักนะครับ โอ้ยครับท่านผู้ชมก็ สำหรับคลิปนี้ขอเป็นมานี้กันครับปุ้ยขลุนเลยอ่ะ เออ อาทิตย์มีไหมครับทุกคนอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม